กลับมาสอบไหมที่ว่าเราตั้งใจจะมาสอบกศนอ่ะ
อ๋อ ได้ได้กลับมาครับพอดีพอดีผมไม่ได้กลับไปสระบุรีเลย
ได้ อ่า
พอดีไอ้ตำรวจก็ส่ง เขาก็ผมไปไปส่งผมที่ปากเกร็ดครับ
ครับอ๋อ ดีใจไหมที่เจอคนร้าย
อะไรครับ
ดีใจไหมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับจับคนร้ายได้เนี่ย
ดีใจครับ
จกตังค์มาผมก็ อารมณ์ชั่ววูบอะครับ
เรานั่งอยู่ในรถไฟมากับน้องด้วยป่ะ
มาน้องด้วยครับ
เราชวนเขาคุย
ก็ มาด้วยกันเพราะพี่เขามาฝากขึ้นรถผมจะมาทำงานเป็นยามที่รังสิตเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วไปนึกยังไงไปเอาเงินคนคนตาบอด
ก็
รู้ไหมเขาว่าเขาตาบอด
รู้ครับ
แล้วเงินที่ได้พี่เอาไปทำอะไรครับ
ก็ ไปกินข้าวกลับ ก็ขึ้นรถกลับไปสระบุรี
เอาเอาไปใช้จ่าย ไม่ได้เอาไปยาเสพติดอะไรไหมพี่
ไม่มีครับก็ซื้อเสื้อกางเกงครับ
แล้วตัวพี่ติดยาเสพติดไหม
เข้ามาเลย จริงๆผมไม่รู้จักเขา แต่ขึ้นรถมาทำงานที่รังสิต มาเป็นยาม แล้วคุยกับน้องเขา เขาจะมาอยู่รังสิต
ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะร่วมกัน ได้ปฏิบัติตามแนวทางเช่นนี้เกิดขึ้นกับในสถานที่ประกอบการของท่านก็อาจเป็นยิ่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการติดตามตัวคนร้ายในการดำเนินคดีต่างๆรวมถึงการป้องกันเหตุด้วยนะคะซึ่งการป้องกันเหตุ
ผู้กำกับประตูน้ำจุฬาก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน ของสภ.ประตูน้ำจุฬาเนี่ยติดตามจับกลุ่มคนร้าย นะครับโดยสถานีรถไฟรังสิตของกล้องต้องมาต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับคนที่พา ทั้งมาขึ้นรถลงรถก็คือ นายธรรมรงค์หรือต้น น้องก้นอายุสามสิบหกปีใช่ไหม ชื่อเราอ่ะ อ้าวนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับเป็นคนชัยบาดาล